เอาละครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีกลุ่มผู้รอดชีวิตทั้งหลายนะครับวันนี้คุณก็อยู่กับลักกี้สายฟรีอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ลักกี้จะพาทัวร์บ้านของลักกี้เองนะครับซึ่งยังไม่เคยทำคลิปทัวร์บ้านมา ให้ได้ชมกันอย่างละเอียดมากนะครับผม ก็จะมีอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ เล่นมาตั้งนานนะครับแต่ก็ยังไม่มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ บ้านเหล็กยังมีแค่ไม่กี่ช่องเองนะครับผม ก็ จะพาไปดูของในกล่องด้วยนะครับแต่ละชิ้นนะครับรวมถึงรถ เอ ที วี ของผมด้วยนะครับว่า ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้คนที่กำลัง ตั้งหน้าตั้งตาในการฟาร์มของแล้วก็เก็บสะสมของนะครับ ก็ขอให้สู้ต่อไปนะครับ ผมก็เล่นมานานนะครับถึงจะมีขนาดนี้นะครับ สายฟรีก็จะลำบากหน่อยนะครับไม่ใช่สายเสกนะครับและก็สายเติมนะครับ หากว่าทีมงานคนไหนติดขัดข้องใจอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ผมก็จะพยายามหาคำตอบให้นะครับแล้วก็มาตอบให้นะครับแล้วก็ทำคลิปเพื่อที่จะ ไขข้อข้องใจของแต่ละคนนะครับ ติดขัดทักษะในการเล่นยังไงก็ คอมเมนต์กันได้นะครับว่าคลิปมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับความละเอียดหรือว่า ข้อมูลที่ผมให้นะครับ ไม่ชัดเจนยังไงก็ ขอให้แจ้งกันได้นะครับผม ไม่ว่ากันนะครับ สำหรับของที่เห็นนะครับไม่ใช่แค่วันสองวันจะมีได้นะครับผมเล่นมา นับเวลาได้น่าจะสองปีแล้วนะครับ สำหรับคนที่ติดตามมานานก็จะรู้ดีนะครับว่าผมไม่ใช่สายเสกแล้วก็ไม่ใช่สายเติมนะครับก็เล่นมาพื้นๆด้วยทักษะของเราเองนะครับถูๆไถๆมาเรื่อยนะครับ ก็มีงอแงบ้างนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ เล่นลำบากนะครับ ถ้าเป็นสายเสกก็จะเล่นจนไม่อยากจะเล่นเลยนะครับถ้าเป็นสายเติมก็เปลืองตังจนไม่รู้จะหาตังไหนมาเปย์นะครับ แต่ สายฟรีอย่างเรานะครับ ก็เล่นไปสะสมของไปนะครับ ก็จะมีอารมณ์ประมาณว่ายังไปไม่ถึงไหนสักทีนะครับก็จะอยู่ราวๆนี้นะครับ ขนาดเล่นมาตั้งนานแล้วนะครับ ก็เท่าที่เห็นนะครับก็ไม่ต่างจากคนเริ่มเล่นใหม่นะครับผม แต่ว่าของ จิปาถะก็จะเยอะกว่าหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเป็นคนชอบสะสมด้วยนะครับ ส่วนรถ เอ ที วี นะครับก็ดูเอานะครับ ถังแก๊สได้แค่สองถังนะครับ แต่ว่าจะดีหน่อยตอนบัคสล็อตนะครับตอนนี้ก็ยังบัคได้นะครับเท่าที่ลงคลิปนะครับ เทคนิคในการบัคก็ อยู่ที่สายฟรีเราจะเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงนะครับสำหรับคนเติมก็ไม่อยากให้เสี่ยงนะครับในการบัคสล็อตนะครับ การลบเกมออกเพื่อที่จะ เข้ามาแล้วก็ทำการปั่นสล็อตใหม่นะครับ อะไรที่สายฟรีเราพอจะมีลุ้นกับเขาบ้างก็จะพยายามหามาลงให้นะครับ ส่วนทักษะอะไรก็จะ เค้นให้สุดๆนะครับว่าผมใช้ทักษะอะไรบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับส่วนบ้านก็ทำการ เปิดบ้านให้ดูแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากจริงๆนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะไปทำการถางป่าต่อนะครับ งานประจำนะครับก็คือการถางป่าแล้วก็เผาถ่านนะครับอันนี้เป็นงานประจำเป็นงานหลักของสายฟรีจริงๆนะครับก็อยู่ประมาณนี้ครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามคลิปกันนะครับผมก็มีอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับผมขอบคุณครับ